ถ้าคุณคิดว่าคุณเกิดมามีไม่เท่าคนอื่น แม้มันจะจริงที่คนเรานั้นเลือกเกิดไม่ได้ แต่คุณเลือกที่จะเป็นสิ่งที่คุณอยากเป็นได้
腕の優れた料理人は、なぜおいしそうに見える。果たせるかわかんない。
ตาบอด
ที่จริงฉันกินอะไรก็อร่อยหมดนั่นแหละ
เกาหลีไม่มีนี่เมืองไทย เดินดึกไปไกลเลย
เราทุกคนล้วนแล้วเกิดมาเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กันและกัน เราจะคอยเติมเต็มกันและกันในสิ่งที่ขาดหาย วันหนึ่ง คนที่อ่อนแอจะเข้มแข็งขึ้น คนที่ยากจนจะกลับมั่งมี คนที่หมดรักรักจะเติมเต็ม และครอบครัวจะมีความสุขครับ
สวัสดีครับทุกคนนะฮะนึกว่าไม่ได้มาแล้วนะฮะกะว่าจะไม่มาแล้วจะไปแล้วนะฮะแต่ว่าคิดถึงนะครับก็เลยต้องมานะฮะต้องมาแล้วคือไปทำภารกิจมานะฮะคิดว่าจะมาไม่ทันนะครับก็เลยคิดว่าวันนี้น่าจะงดดีกว่าแต่จริงๆก็ไม่ได้งดอีกแล้วนะฮะก็อยากจะมาอยู่ด้วยกันนะฮะสวัสดีปีใหม่ไทยนะฮะวันสงกรานต์นะฮะในวันนี้เป็น EP ที่ 98 นะฮะปีใหม่ไทยทำอะไรกับสิ่งที่คิดบ้างนะครับนะฮะเราผ่านระยะเวลาของปีใหม่ไปกี่ปีแล้ว <laughs> วันนี้ใครผ่านปีใหม่มาหลายปีแล้วฮะเราผ่านปีใหม่ปีนี้เราผ่านปีใหม่อะไรบ้างปีใหม่สากลนะฮะปีใหม่ไทยนะฮะปีใหม่โอ้เยอะมากเลยฮะปีใหม่เยอะมากปีใหม่จีนนะฮะจีนใช่ไหมมีหลายปีใหม่ฮะอยู่ในผมผ่านมา4ปีใหม่แล้วที่ผมรู้จักเนี่ยมีตรุษจีนมีปีใหม่สากลมีปีใหม่ไทยแล้วก็มีปีใหม่ยิวนะฮะผมผ่านมา4ปีใหม่แล้วนะครับแต่ถามว่าปีใหม่ได้ทำอะไรกับสิ่งที่คิดบ้าง ผมว่าคนอาจจะต้องมาคิดนะครับว่า เราจะทำยังไงกับสิ่งที่เราคิดบ้าง แล้วสิ่งที่คิดมันจะเป็นจริงได้ยังไง เริ่มต้นปีใหม่ เริ่มต้นใหม่ จริงๆมันเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้น นะฮะสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นปีใหม่นะครับ สวัสดีพี่หมูมยุรีนะฮะ สวัสดีคุณจีนนะฮะ สวัสดีวันสงกรานต์นะฮะ <laughs> ผมไม่ได้เหงาครับ ผมมีงานตึมเลยฮะ ยังทำไม่เสร็จหลายงานมากเลยครับ เมื่อคืนก็นั่งทำถึงตีหนึ่งนะฮะ ส่งไปงานหนึ่ง ส่งไปตอนดึกเลยนะฮะ ก็เลยแบบว่า ส่งงานดึกหน่อยนะครับ วันนี้ก็มีอีกงานที่ต้องส่งนะฮะ ต้องส่งนะครับ แล้วก็ โอ้ สัปดาห์นี้ส่งหลายงานนะฮะ ต้องส่งหลายงานด้วยนะครับ <laughs> สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ โชคดีทุกคนในปีใหม่ค่ะโค้ช สวัสดีครับผม สวัสดีเช่นกันนะครับ นี่ใครเอ่ย ขออนุญาตดูแป๊บนึงฮะ โอ้ มันไม่ขึ้นนะฮะว่าเป็นผู้ใด มันไม่ขึ้นมานะฮะ ขออนุญาตดูแป๊บนึง Oh my gosh นะฮะ โอเค นะฮะ ก็ กลุ่ม 10,000 ชั่วโมงนะฮะ มี คนมาทัก นะฮะว่าเป็น อ๋อ เดี๋ยวนะ มี พี่ ครูส้มนะฮะ มีพี่อีทนะครับ นะฮะ โอเคนะฮะ สวัสดีพี่นานานะฮะ กลับพร้อมลุยชาร์จพลังบ้านนอกนะฮะ คุณจีนนะ ชาร์จพลังเลยนะฮะ เดี๋ยวเตรียมลุยนะฮะ ลุยเยอะแยะเลยนะฮะ สวัสดีปีใหม่ เทศกาลไทยสงกรานต์ค่ะโค้ช วันนี้เพื่อนๆทุกคน สุขกายสุขใจพี่อีทราตรีนะฮะ <laughs> โอเคฮะ สุขกายสุขใจนะ สวัสดีครับพี่นานา พี่นานาบอกสวัสดีปีใหม่ครับโค้ช ทุกคนรับห้องด้วย นะครับ จริงๆเนี่ย ผมกำลังจะบอกว่า ไม่อยากให้ นับวันเดือนปีหรอก เพราะว่า บางคนนับแล้วอะอายุเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะฮะ นับแล้วอายุเยอะขึ้นนะฮะ ก็ไม่อยากให้นับ แต่สิ่งที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับคืออย่างนี้ เวลาปีใหม่ครั้งหนึ่งเนี่ยสัญชาตญาณของมนุษย์เนี่ยมันจะบ่งบอกถึงการเริ่มต้นใหม่ และมนุษย์ทุกคนจะพูดกับตัวเองเสมอว่า ปีใหม่แล้วจะเริ่มต้นใหม่ นะ ปีใหม่แล้วจะเริ่มต้นใหม่สักที ก็ไม่ได้เริ่มต้นนะครับ แต่พูดไปแล้วก็ คิดไปแล้วก็รู้สึกอยากจะทำสิ่งนั้นแต่มันทำได้ประมาณช่วงประเดี๋ยวประดาว นะฮะท้ายที่สุดเราก็ปล่อยปละละเลยให้มันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งเป็นพฤติกรรมเดิม นะครับ จริงๆปีใหม่เนี่ยมันเป็นปีที่แบบ พูดถึงการเริ่มต้นใหม่ได้ชัดเจนมากที่สุด นะมากที่สุดเลยนะครับ การเริ่มต้นที่ เราจะทำอะไรใหม่ๆให้ชีวิต เราจะเป็นคนใหม่นะฮะเราจะ ตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่เราจะเดินตามวิถีใหม่ของเรา เราจะอยู่กับความใหม่ของเรา แม้เราจะรู้ว่ามันจะอยู่กับเราได้ไม่นาน แต่เราต้องทำครับกระชากคอเสื้อตัวเองและทำ นะต้องทำสิ่งนั้นทุกๆวัน ฉะนั้น ไม่ว่าปีใหม่หรือปีเก่า เราก็ต้องทำอยู่ดีแต่ปีใหม่มันเป็นเหมือนพลังงานหนึ่ง ที่ทำให้รู้สึกว่า มันต้องมี สัญลักษณ์อะไรหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า มันจะทำให้เราไปต่อได้ นะฮะส่วนใหญ่จะคิดแบบนี้ผมเคยถามเมื่อ ปี18ปี18นะฮะ ปี18นี้เป็นปีที่ผมทำเพจ ลุกขึ้นมาทำเพจ แบบตั้งใจอะแบบว่าเหมือนจะตั้งใจแล้ว ปี18ในขณะที่ตอนนั้นผมทำอยู่ที่บริษัทอีกบริษัทหนึ่ง ก็ทำปี18เหมือนกันนะฮะ แต่ทีนี้พอถึงจังหวะอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าจังหวะที่ผม ก็ มันไม่มีอิสระในการทำงาน ผมก็ออกมาทำเพจของผมเต็มที่ แล้วพวกเขาก็ทำงานของเขาเต็มที่เหมือนกัน แต่มันเป็นช่วงเวลาปีใหม่พอดีแล้วก็ตั้งใจก็เลยถามทุกคนตรงนั้นว่า ปีใหม่จะทำยังไง เริ่มต้นยังไง ทุกคนก็บอกโอเคจะทำให้สำเร็จลุย อ่ะผมก็ลุยแต่ผมลุยเพจผมนะ เขาก็ลุยเพจเขา น้องบางคนก็ลุยเพจของตัวเอง ผมถาม 4-5 คนเนี่ย แล้ว พอประมาณสัก3เดือน มันก็ยังดูคลุกกลุ่นอยู่นะฮะทุกคนก็ทำเพจของตัวเองนู่นนี่นั่นนั่นนั่นอะไรก็ว่าไป แต่พอเลย3เดือนไปปุ๊บ ทุกคนเริ่มฝ่อถอดใจ เพจที่เหมือนจะโตตอนแรกอะครับ ก็สุดท้าย คนก็อยู่ คนก็มาอยู่ที่ เท่าไหร่ 2,000 บางคนนะ บางคนก็ 1,000 กว่า บางคนก็ 800 มันไม่ไปนะฮะมันไม่ไป พอมันไม่ไปก็เริ่มล้า ล้าแล้วก็เหนื่อย แล้วก็ไม่อยากทำอีก มันเป็นภาพจำของสมอง นะฮะ ผมก็มีเหมือนกันนะ ผมทำไป ถามว่าคนติดตามไหม <laughs> ไม่ครับ ผมก็คนตามมาหน่อย อาจจะไม่เยอะมาก ตามมาประมาณ 3,000 กว่า 3,000 กว่า นะ แล้วสุดท้าย งานเข้า หมายถึงว่างานผมเข้าเยอะ ผมก็ไปทำงาน มีเวลาให้กับเพจน้อยมากเลย นานๆมาที นานๆมาที นะฮะ เพราะอะไรฮะ เพราะทำคนเดียวนะ ไอ้ที่คุณเห็นทั้งหมดเนี่ยทำคนเดียวนะครับ ไม่ได้มีทีมงาน ระดับโลกมานั่งทำด้วย ทำคนเดียวฮะ มีเวลาไลฟ์ก็ไลฟ์ มีเวลาลงคอนเทนต์ก็ลง มีเวลาทำอะไรก็ทำ แต่งานประจำก็ต้องทำอยู่อะไรเงี้ย หนังเข้าปุ๊บผมก็ไปทำหนัง ให้เวลามันน้อยมาก หนังจบผมก็กลับมา ผมก็ทำอยู่อย่างเงี้ย นะ แต่กลับมาช่วงวิกฤตเนี่ยถือว่าดี เพราะว่าไม่ค่อยมีงาน เลยทำเต็มที่หน่อย ก็ทำยาวมา จนถึงทุกวันเนี้ยนะครับ จริงๆทำจริงๆจังๆมาแค่ปีที่แล้ว ผมทำจริงจังนะ ปีที่แล้ว ปีที่แล้วคือทำจริงจังเลย คือทำมาเรื่อยๆเนี่ยตั้งแต่ วิกฤต ต้มยำกุ้งไม่ใช่ครับ มันจะต้มยำกุ้งทำไม วิกฤต ไวรัสเปลี่ยนโลกเนี่ย วิกฤตนี้แหละ มันทำให้จริงจัง แล้วก็จริงจังมาเรื่อยๆนะฮะ แต่ปรากฏว่าพอจริงจังปุ๊บ มันมีงานเข้าอย่างปีนี้งานเข้าเยอะ ถามว่าจะกลับไป ลุยแบบนั้นไม่ฮะ เรามีประสบการณ์แล้ว ผมก็ทำออนไลน์ ไปเรื่อยเลยฮะ ตอนนี้ผมทำออนไลน์เยอะมากเลย นั่นหมายความว่าผมไม่ได้แค่ทำช่องเดียว YouTube นี่ก็มี 5 ช่องนะฮะ ที่ต้องทำให้คนอื่นอีกประมาณ 1 2 3 ช่องนะฮะ แล้วทำของตัวเองอีก 2 ช่อง นะฮะFacebook ก็ทำนะฮะ ทุกอย่างทำไปเรื่อยครับ นะฮะ แล้วก็มี โอ้ย เยอะแยะ หนังก็ยังมีเข้ามา 3-4 เรื่อง ก็ต้องมานั่งเขียนนู่นนี่นั่น โอ้ย เยอะ เมื่อคืนก็เขียน นั่งช่วยกันเขียนพล็อตเขียนอะไร นี่แหละฮะ คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย ที่เรามีเป้าหมายในชีวิต นะ ขอให้ปีใหม่เป็นปีที่เป็นเพียงสัญลักษณ์ ที่เราจะทำต่อ ที่เราจะลุย ที่เราจะ เร่งรีบ ที่เราจะ ฝ่าฟันอุปสรรค อย่าเป็นเพียงแค่ ปีที่เราได้ยิ้มมีความสุขสบายใจอย่างเดียว นะฮะ ให้มันเป็นทุกอย่างเราดีกว่า เพราะสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวจบสงกรานต์ไป ก็มานั่งอะห้อยอะห้อยอีกนะฮะ มันจะเหมือนเดิมนะฮะ เราจะไม่เป็นแบบนั้นเราจะเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนวิถีของเราแล้วนะฮะ เราจะเปลี่ยนวิถีของเราเราจะไปอีกแบบหนึ่งละ วันนี้เนี่ยเป็นวันสบายๆฮะก็มาเล่าให้ฟังประมาณนี้ ว่าเรื่องของปีใหม่เนี่ยอยากให้ เป็นสัญลักษณ์หนึ่ง สัญลักษณ์ที่คุณรู้ ว่าคุณต้องทำอะไรบ้าง นะถ้า อะไรบ้างที่ไม่เคยทำผมว่าโชคดีอย่างหนึ่งคือ ทำงานไปด้วยเที่ยวไปด้วย คือกินเลี้ยงเที่ยวเนี่ยอยู่ในที่ทำงาน คืองานของผมเนี่ยมันเป็นงานที่ผมได้กินได้เที่ยวได้ พาครอบครัวไปเที่ยว นะฮะ อันนี้ คือสิ่งที่ น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ครอบครัวมีความสุข นะครับ เพราะว่าถ้าหมดแต่นั่งทำงานโดยไม่ได้ไปกินไปเที่ยวไปอะไรเลย ก็ คงจะอีกแบบหนึ่ง และอันที่สองคือ โชคดีอย่างหนึ่งคือ เอาครอบครัวมาทำงานด้วย ทุกคนต้องมีส่วนกับงานของผม มันก็เลยทำให้ เขาได้ประสบการณ์เขาได้ทำงานและอยู่ด้วยกัน นี่แหละครับอยู่ด้วยกันไปกองถ่ายนี้4คนต้องนั่งเรียงกันแล้ว นะครับ คือสิ่งหนึ่งที่คิดนะคิดเสมอว่า อะไรก็ได้ที่มีความสุขอะไรก็ได้ที่ทำให้ เราเองมีชีวิตที่แบบ อยู่กับครอบครัวได้ ผมทำ นะฮะ เพราะว่า ทุกวันนี้มันทำได้หลายแบบผมต้องบอกว่าอย่าให้เพียงงานของเรามีมาจากหน้าเดียว ถ้างานมาจากการขายหน้าเดียวนะฮะ คุณก็จะนั่งขายทั้งวันทั้งคืนน่ะ ถ้ามาจากงานประจำหน้าเดียว คุณก็จะตั้งตารอเช้า ถึงค่ำกลับบ้าน นะฮะ แต่ถ้างานของคุณมีหลายหน้า คุณสามารถ สอนได้ด้วยเปิดสอน คุณสามารถทำสิ่งต่างๆจากทักษะคุณได้ด้วย คุณสามารถทำธุรกิจ ในงานที่คุณทำได้ด้วย ในความสามารถพิเศษของคุณได้ด้วย หรือคุณสามารถ ขาย ของของคนอื่นเช่นแม่ค้าออนไลน์ขายเสื้อผ้าขายครีมขายเครื่องสำอางมาด้วยก็ทำนะหรือคุณสามารถเล่นหุ้นได้ด้วยคุณก็เล่นไป คุณสามารถลงทุนอสังหา คุณก็ทำได้ด้วย นะฮะมันควรจะหลากหลาย นะฮะมันไม่ควรจะ มีหน้าเดียว นะฮะเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยทุกคนคงคิดแค่หน้าเดียว นะคิดสองหน้าก็ปวดหัว แต่ทุกวันนะมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ผมทำทุกอย่างหมายถึงว่า เขาให้แสดงผมก็แสดงเขาให้นั่งเขียนผมก็เขียนเขาให้ไปขายผมก็ขาย นะไม่เลือกงานเหรอฮะ ไม่เลือกงานทำอะไรก็ได้เขาให้สอนผมก็สอนนะฮะ คือทำทุกอย่างที่ต้องทำ นะครับ ก็อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะบอกว่า มันมี ความพิเศษนะครับของการใช้ชีวิตนะฮะ คือบางเรื่องมาเป็นเพียงแค่สัญลักษณ์ แต่บางเรื่องคือ มันอยู่ภายในฮะต้องทำจากภายในของเรา นะฮะ วันนี้มาเบาๆนะไม่ต้องรีบร้อนนะไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะ ผมชอบเบาๆครับวันนี้ เพราะว่าวันนี้มาสายนะจริงๆมันจะมาเข้าตั้งแต่ ตอนแรกฮะกะจะเข้า 7 โมงเช้าเลยฮะ จะเข้าดีไหมนะ เรื่องทำงานไม่เสร็จด้วยนะฮะพองานเสร็จก็ 8 โมงพอดีฮะ เข้าเลย นะฮะ อ่ะ คำถามนะมีใครมีคำถามอะไรในวันปีใหม่ไหม ก่อนที่ไปคำถามนะฮะผมจะอวยพรนะฮะ ผมอยากให้ทุกคน พบกับสิ่งที่ ดีงามในชีวิต นะฮะสิ่งที่คิด จะเป็นไปดั่งความปรารถนา จิตสำนึกชอบจะรู้ดีนะฮะ ว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ทำมาฮะ มันจะเกื้อหนุนให้ เรา ได้พรจากฟ้าอย่างมากมายนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่ ไทยนะฮะ ขอให้ทุกคน มีหนทางที่ดีงามที่งดงาม ขอให้ทุกคนพูดนะฮะคิดนะฮะทำ ในสิ่งดีแล้วเกิดผลนะ แม้ทุกอย่างบางอย่าง มันอาจจะช้าบ้างเร็วบ้าง แต่ขอให้ ทุกอย่าง มีความเรียบง่าย นะฮะ ราบรื่นนะฮะหากมีอุปสรรคบ้างนะครับ ก็ขอให้ เรียนรู้และ ขอให้เข้าใจธรรมชาติของอุปสรรค เพราะมาเพื่อขัดเกลานะฮะ ขอให้เราทุกคนประสบความสำเร็จใน ปี 2021 นี้นะครับ โอเคไหมฮะอ่ะโอเคนะ วันนี้มีอะไรจะถามไหม <laughs> มาแบบดื้อๆนะฮะมีอะไรจะถามไหม อ่ะผมให้ถาม30วินาทีนะฮะ ตั้งคำถามมาได้นะฮะว่าจะถามเรื่องอะไรผมจะตอบให้รายตัวนะฮะใครถามก็ได้เปรียบนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมตอบให้นะฮะเดี๋ยวจบไลฟ์ผมก็ไป ทำงานต่อนะฮะเพราะว่าเตรียมถ่าย คอร์ส Storytelling นะฮะ เตรียมถ่ายคอร์สด้วยนะครับ โอ้มัน delay นะฮะ มัน delay ไป30วิเลย delay ไป30วินะฮะ ผมดูจากมือถือเนี่ย delay ไป30วิ เนี่ยเพิ่ง เลข0เนี่ยถึงจบเนี่ย โอเคนะฮะ ก็คิดว่าไม่มีคำถามนะฮะ ก็ไม่มีคำถามไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวก็ จะ ไปเลยแล้วกันนะครับ นะฮะก็อย่าลืมนะฮะ สิ่งที่อยากจะบอกกับทุกท่านคือ ปีใหม่นี้อย่าให้มันเป็นเพียงแค่สัญลักษณ์ในการที่จะ ก้าวใหม่อย่างเดียวนะฮะ แต่จงให้เราได้กระทำสิ่งต่างๆด้วย นะฮะ ได้กระทำสิ่งต่างๆด้วยนะครับ ก็ เป็นสิ่งที่ ดีนะฮะสำหรับชีวิตเราเป็นการเริ่มต้นใหม่นะครับ เป็นการตั้งใจใหม่นะครับ มีหัวใจใหม่นะครับในการที่จะเติบโตเป็น คนสำเร็จในอนาคตนะครับ คุณราเชนบอกว่าทานข้าวยังครับ ผมรอทานกับลูกโอฮะคุณราเชนฮะ รอทานกับลูกโอนะฮะ ก็ โอเคนะฮะถ้าไม่มีคำถามนะฮะ ก็อยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จและใช้ชีวิตในวันปีใหม่ให้มีความสุขที่สุดนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เราก็เจอกันนะพรุ่งนี้เดี๋ยวจะพยายามให้เช้าแล้วก็ มีประเด็นมานั่งคุยกันนะครับ จริงๆอ่ะคืนนี้ผมอยากจะไลฟ์ ปกตินะฮะคืนนี้นะที่เพจเนี่ย หน้าเพจเนี่ยอยากจะไลฟ์ปกติเลยนะฮะ อาจจะไลฟ์สวัสดีปีใหม่นะครับแล้วก็ได้คุยกันประเด็นต่างๆนะฮะ นะประเด็นต่างๆก็เดี๋ยวมาดูว่าจะมีจังหวะไหมฮะถ้ามีจังหวะก็จะไลฟ์คืนนี้ประมาณสัก ทุ่มครึ่งอะไรประมาณนี้ฮะ ทุ่มครึ่งนะฮะน่าจะประมาณทุ่มครึ่งนะฮะ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยมีคนมาถามผม มาด่าผมว่า เนี่ย สินค้าของเขาเนี่ย สามารถ โฆษณาได้ไหมคือตรงนี้คือตัวของ กฎหมายเนี่ยมันกำหนดมาหลายด้านมากแล้วก็ ผมก็นั่งเช็คสินค้าเขาว่าคำที่เขาใช้มันกระทบไหมผมว่า ของเขากระทบแค่2คำซึ่งน้อยมาก ซึ่งเขาสามารถทำได้ปกติกระทบเพียงแค่2คำ แต่ของคนอื่นนะฮะ อย่างลดน้ำหนักอย่าง ครีมบำรุงเนี่ยโอ้โหเพียบเลยฮะ นะฮะเพียบเลยนะฮะ เพียบเลยผมก็เลยรู้สึกว่า มันก็ต้องแก้ไขแบบนี้นะฮะ มีวิธีแก้ไขอยู่หลายด้านเหมือนกันในการที่จะทำให้ เราสามารถใช้คำต่างๆได้นะครับ อ่ะรอชมคืนนี้ใช่ไหมฮะ นะรอชมคืนนี้โอเคฮะ พี่รอชมคืนนี้นะครับนะงั้นผมต้องไปก่อนเดี๋ยวคืนนี้จะ ไปเตรียมตัวนะฮะรอชมเดี๋ยวดูว่าจะได้มีเวลาออกมาไลฟ์ยังไงบ้าง นะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับพี่สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อยผู้หญิงนะเว้ย
ไม่ปล่อย
ไม่ปล่อยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไอ้ขี้เหร่มา
เฮ้ย
อะไรวะ
เอ้า ยุ่งอะไรล่ะปล่อยผู้หญิงดิ
เอ้า
ไม่ปล่อย
ยุ่งอะไรวะ อะไรวะ
อะไรวะ
หัวเราะต้องด้วยยุ่งอะไรด้วยวะ
เฮ้ยปล่อยผู้หญิงนะเว้ย
ไม่ปล่อย
เฮ้ยเฮ้ยลูกพี่บาดเจ็บเปล่าลูกพี่ เฮ้ย เต็มหน้าเลย
길 잃은 철새 너를 찾아 헤매이다 어느새 외딴 곳에 다시 날 자꾸 세게 네가 있는 곳에 가끔 강세 힘을 내나 힘세. 힘들어 많이 힘들어 미쳐버리겠어도 네가 그리워. 술잔을 비워 밤을 새워 다시 적어 어차피 타는.